สวัสดีครับ พบกับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึง เขาเรียกว่า character ที่สำคัญของคนทำงานที่ จะประสบความสำเร็จนะครับ จริงๆแล้ว ในโลกนี้มันมี role model หรือว่าตัวอย่างของคนที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นคนก็มีเป็น character ในภาพยนตร์ก็มี แต่ว่าวันนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยคือ character จากการ์ตูนนะครับ มันจะมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งฮะที่โด่งดังมากในช่วงยุค 90 นะครับ ก็คือ Dragon Ball นะครับ เด็กผู้ชายทุกคนนะฮะที่เป็นวัยรุ่น 90 นะฮะจะต้องรู้จักนะ Dragon Ball นะฮะ ซึ่ง Dragon Ball เนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเบจิต้า วันนี้ผมจะมาพูดถึงเบจิต้า กับการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับว่า มันเกี่ยวกันยังไงนะฮะ โอเค เอาขออนุญาตแนะนำก่อนดีกว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จักเบจิต้านะครับ คือเบจิต้าเนี่ยเป็นตัว คือตอนแรกก็เป็นตัวร้ายนะ เป็นผู้ร้าย ที่ จะมาที่โลกนะครับ แล้วก็จะมาจัดการกับพระเอกนะฮะโกคูนะฮะ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไป นะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยก็ เรียกว่า มีมาอยู่ฝั่งเดียวกับพระเอกนะ แล้วก็จะไปต่อสู้กับวายร้ายในอีกหลายๆภาคเลยนะครับ หลังจาก Dragon Ball Z นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีเซอร์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ก็ดี หรือจอมมารบูก็ดี ถ้าใครเคยอ่านนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันมีอย่างหนึ่งครับที่เบจิต้าเนี่ย เราจะสังเกตเห็นก็คือ เขาไม่เคยเอาชนะโกคูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสู้กันเอง หรือว่าการที่จะไปสู้กับผู้ร้ายสักคนหนึ่งนะครับ คือเบจิต้าเนี่ย หลายครั้งเองเนี่ยนะฮะ ตัวเองก็เหมือนออกตัวว่าขอไปสู้กับผู้ร้าย เอง โกคูไม่ต้องยุ่งนะอะไรเงี้ย และสุดท้ายก็แพ้กลับมา แล้วโกคูก็ต้องไปช่วย หรือว่าไปสู้กับผู้ร้ายอีกทีหนึ่ง และสุดท้าย ก็จะมักจะเป็นโกคูนี่แหละที่เอาชนะผู้ร้ายได้นะฮะ สิ่งที่เบจิต้ารู้สึกเมื่อตัวเองเนี่ยแพ้ให้กับผู้ร้าย แต่โกคูเนี่ยมาชนะได้เนี่ยก็คือเขาเจ็บใจนะครับ เขาโมโหตัวเองที่ เก่งสู้กับ โกคูไม่ได้นะ อ๋อลืมบอกคือเบจิต้าเนี่ยพื้นเพเขาเป็นเจ้าชายนะครับ คือพ่อเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น พระราชาหรือจักรพรรดิของเผ่าพันธุ์ของเขาคือชาวไซย่าเนาะ ส่วนโกคูเนี่ยถ้าจะเปรียบก็เหมือนประมาณลูกชาวบ้านอะไรเงี้ยนะฮะที่มีการฝึกฝนตัวเองนะฮะ คือโกคูเขาถูกส่งมาโลกใช่ไหม เขาก็มาเติบโตเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนวิชาอยู่ที่โลกจนกระทั่งเก่ง และกลายเป็นซูเปอร์ไซย่านะ ในขณะที่เบจิต้าเนี่ยเป็นเจ้าชายนะครับ ก็ เรียกว่ามีความหยิ่งทะนงในตัวเองอ่ะ แล้วก็ เรียกว่าแพ้ไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายพอมาเจอโกคูที่โลกเนี่ย สู้กันยังไงนะครับผม ก็เอาชนะโกคูไม่ได้นะฮะ ทีนี้ มาถึงสิ่งที่อยากจะให้ สังเกตนะครับคือเมื่อเบจิต้าแพ้โกคูหรือว่าเอาชนะโกคูไม่ได้หรือถูกเปรียบเทียบกันแล้วรู้สึกว่าสู้ไม่ได้เนี่ยนะฮะพลังน้อยกว่าเนี่ยสิ่งที่เบจิต้าทำเนี่ยก็คือเขาจะไปฝึกฝนตัวเองนะฮะ จะใช้รูปแบบต่างๆวิธีใดๆก็ตามนะฮะที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นให้ได้แล้วกลับมานะครับคือมันจะมีช็อตว่ากลับมาแล้วมันจะเหมือนเก่งขึ้นมากเลยนะฮะแล้วเอาชนะไอ้สัตว์ประหลาดหรือว่าตัวร้ายที่เคยเอาชนะไม่ได้เนี่ยได้นะฮะหลังจากไปฝึกมาแล้ว แต่สุดท้ายก็จะไปแพ้ ด้วยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดอัปเกรดหรือต่างๆนะฮะแล้วโกคูเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามาเก่งกว่าแล้วก็กลับไปเอาชนะสัตว์ประหลาดได้ เบจิต้าก็โกรธอีกนะฮะแล้วก็กลับไปฝึกอีกแล้วก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับจนการ์ตูนมันจะจบแล้วเนี่ยนะฮะเบจิต้าก็ยังไม่เคยเก่งกว่าโกคูได้เลย แต่สิ่งที่เบจิต้าทำเนี่ยตั้งแต่ เราเริ่มรู้จักเขา ประมาณดราก้อนบอล Z นะฮะแบบช่วงแรกๆของการ์ตูนนะจนกระทั่งแบบช่วงท้ายๆเนี่ยคือเบจิต้าไม่หยุดที่จะฝึกฝนตัวเองถึงแม้ว่าตัวเองจะสู้โกคูไม่ได้เลยนะครับสักตอนนะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็สู้ฝึกฝนตัวเองนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเก่งตีคู่มากับโกคูเลยนะฮะ บางช่วงก็อาจจะเก่งกว่านะแต่ด้วยการ์ตูนแหละเนาะพระเอกก็จะต้องกลับมาเอาชนะได้อยู่ดีนะ แต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าการที่เบจิต้าเนี่ยเขาเรียกว่าสู้ไม่ถอยหรือกัดไม่ปล่อยเนี่ยมันคือ character สำคัญเลยนะฮะของคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เขาเกิดมาแล้วเขาสำเร็จเลยนะ เขาต้องผ่านการฝึกฝนนะครับการเรียนรู้ที่จะแพ้เรียนรู้ที่จะยกระดับตัวเองการสร้างประสบการณ์ทั้งแพ้ทั้งชนะเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ เบจิต้าเนี่ยไม่เคยยอมแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะดราก้อนบอลนี่โอ้โหหลายตอนหลายเล่มมากนะครับผมไม่เคยเห็นเบจิต้าถอดใจเลยนะครับมันจะมีแค่บางครั้งแหละฮะที่รู้สึกว่าสู้ผู้ร้ายไม่ได้เลยจริงๆแบบ ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ โกคูก็จะมาเหมือนสามารถที่จะเอาชนะได้แต่ก็หอบแหกทั้งคู่แหละนะฮะก็เฉียดตายทั้งโกคูทั้งเบจิต้าแหละและสุดท้าย2คนที่มี character ใกล้เคียงกันเนี่ยคือเขาก็กลับไปฝึกฝน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนทำงานที่อยากประสบความสำเร็จนะลองถามตัวเองดูว่า เราสู้แค่ไหนนะครับเราแพ้ไปกี่ครั้งแล้วแล้วเราถอดใจบ้างหรือเปล่านะฮะถ้าเราถอดใจเนี่ยเราก็อาจจะไม่เจอสิ่งที่ มันดีกว่านี้นะบางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึก เบื่อหน่ายกับความเขาเรียกว่าไม่ไปถึงจุดที่สูงสุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะใกล้มากก็ได้นะครับแต่ติดอยู่ที่ว่าเรามีทัศนคติที่ถอดใจซะก่อนแหละนะเพราะงั้นถ้าใครกำลังสู้กับตัวเองอยู่นะครับขอให้นึกถึงเบจิต้าอีกสักคนหนึ่งในฐานะที่เป็น role model ในแง่ของการสู้ไม่ถอยนะครับ เขาเป็นเบอร์2ตลอดทั้งการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball นะฮะ Dragon Ball นี่โอ้โหมีเป็นร้อยเล่มนะฮะ เขาไม่เคยเป็นเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่า <laughs> เขาไม่ใช่พระเอกนะเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า เขาเองเนี่ย เหมือนพลังก็จะสู้ โกคูไม่ได้เพราะโกคูจริงๆก็มี character เดียวกับเขานะครับแต่ถ้าเกิดเบจิต้า รู้สึกว่าโอ้โหผ่านมาหลายเล่มแล้วหลายตอนแล้วฉันยังสู้โกคูไม่ได้สักทีโอเคยอมก็ได้นะครับก็จะไม่มีเบจิต้าผู้หยิ่งทะนงเบจิต้าที่มีพลังระดับจักรวาลนะครับแบบที่เราเห็นในช่วงท้ายๆของการ์ตูนนะครับเช่นเดียวกันนะถ้าคุณอยากมีพลังระดับจักรวาลนะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในงานที่ทำนะครับ คุณต้องสู้นะครับไม่ว่างานนั้นมันจะยากหรือมันจะง่ายแต่ถ้าคุณเลือกแล้วว่าเป็น สายอาชีพคุณเป็น career path ของคุณนะแล้วคุณต้องการโตไปทางนี้นะครับคุณต้องสู้ทางเดียวเท่านั้นและคุณอาจจะประสบความสำเร็จในวันใดวันหนึ่งซึ่งมันอาจจะใกล้หรือไกลอันนี้ผมบอกไม่ได้นะแต่คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะเก่งกว่าวันที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์ที่แน่นอนนะครับฝากเบจิต้าไว้ด้วยกันนะครับผมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสู้กับตัวเองอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับพอดแคสต์นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังใหม่ในครั้งหน้ากับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนครับเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ